บ้านเพิ่นบ้านโกง เมืองไชจำพอน แขวงบริคำไช เป็นเมืองกลางป่า เอ้า อันนั้นก็ร้านค้าฝั่งนี้ก็ร้านค้าตัวนี้ อืม อันนี้ก็ร้านค้าหนึ่ง อืม ไป ย่างไปเบิ่งนำเดียวว่าอ่าเมืองเพิ่นเป็นอะไรเป็นเมืองกลางป่า นี่ อันนี้ร้านค้าคือเดียวนี่ก็ อืม ร้านค้านี่ โอ้ร้านค้าร้านนี้ก็ร้านใหญ่ตัวนี้
อืม
อืม อืม กาแฟนี่ปองจักบาทกาแฟนี่ อืม
กาแฟป๋อง
อืม
มีกาแฟป้องวะ
กาแฟป๋อง อืม กาแฟป๋อง
เบิ่งอยู่เฮือนไอ้พัดเออเลย
บ่
ไอ้น้ำ
อ๋อ
กระทิงเอ็มเอ็มร้อยห้าสิบเออสปอนเซอร์ อันนั้นปองปลา
อืม
อาจารย์
อ๋อปลากระป๋องบ่
สปอนเซอร์
ป๋องปลา
เอาเป็นกระทิงแดง
เออกระทิงแดงก็ได้
เอากระทิงแดง
อืม อันนี้เฮามาเบิ่งร้านค้านี่ ร้านค้าชุมชน โอ้อยู่กลางหุบเขาเลยเด้นี่ บ้านกวง ผู้ไทยกับบ้านโกง บ้านโกง
บริสั่งเครื่องแต่ว่าที่มือแล้วอย่าง
บ้านโกง เอา บ้านโกง บ้านโกง อ่ะ มีเหรอ
สี่สิบห้าพัน
เอาเอาเพิ่นจกแล้วก็ให้จกรถสนะ อืม ให้แม่บ้านท่านลองจกหน่อย <laughs> อืม นะครับ
แต่ว่ามันเตะไม่ทา
สิย่างลงไปเบิ่งหมู่บ้าน บ้านกวง บ้านโกงเว้าหยะพี่น้อง อันนี้ก็ บรรยากาศบ้านโกงเดี๋ยวเฮาสิย่างลงไปเบิ่งหมู่บ้านเพิ่น โอ้บ้านเพิ่นงามเด้พี่น้องนี่บรรยากาศแบบ ตอนนี้เฮาก็มาเป็นบ้านกลางเขา บ้านกลางเขา ก็เดินทางมาฮอดแล้ว ออกมาตั้งแต่หกโมงเช้า เดินทางจาก อ่าเมืองไชจำพอน อุ้ยใช้เวลาเกือบหกชั่วโมงพี่น้องนี่ เอ้หมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านกลางหุบเขาเลย อยู่ทางชายแดนเวียดนามพี่ นี่ก็แม่น้ำเอาก็เอาของมาแจก เอาของมาแจกไทยบ้าน อืมเอาก็ เห็นพี่น้องแล้วหลายไทยพุ่นนะ มีนึกมีฝันว่าสิได้มาเห็นมาเบิ่ง มาสายพี่น้องมื้อนี้มาสาย มากะบ่ายสองแล้วบ่ายสองเกือบบ่ายสามแล้ว เพิ่นก็เอ้อไป เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเบิดแล้ว เหลือแต่ อ่าหมู่บ้าน เหลือแต่เด็กน้อยแล้ว มื้อนี้เฮาก็ได้รับอนุญาตจากพ่อบ้านเพิ่นแล้วสามารถถ่ายได้ อ่าเพราะว่าเฮา มา แจกเครื่องเพิ่น เฮาก็สิได้เห็น หมู่บ้านแล้วนี่ นี่ โอ้เป็นตะอยู่เป็นตะเป็นตะอยู่พี่น้องหมู่บ้าน อืมเป็นหมู่บ้านกลางหุบเขาพุ่นนะ นี่ โอ้สุดๆเลยผู้เลือได้มาอยู่กะ ดีแล้วเพื่อได้มาอยู่กะ อืม นี่ก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เห็นได้พี่น้องได้เบิ่งบางคนก็ มีค่อยได้เห็นเด้ อ่าเพิ่นก็สิเว้าภาษาเวียด ภาษาเวียดนามแล้วก็ภาษาลาวกลาง อันนั้นก็เป็นโอ้เพิ่นเอ็ด ฟืน อืมเพิ่นเอ็ดฟืน อันนี้ฟืนได้นี่ ฟืนเพิ่นตะฟืนนี่ครับ เพิ่นตะฟืนเป็นสั้นๆ อันนั้นก็ตะฟืนเป็นสั้นๆ โอ้หมู่บ้านใหญ่เด้นี่หมู่บ้านนี่ เพิ่นก็อยู่กันโอ้ มีไฟฟ้าพี่น้องมีไฟฟ้า อืมแต่เพิ่นเว้าภาษาเวียด อืม ย่างลงไปเบิ่งเนาะ อันนี้ ปะนี่ก็สิย่างลงไปเบิ่งแม่น้ำแม่น้ำเผือกก็คือ
น้ำเฮิง
น้ำเฮิม
น้ำเฮิงแม่น้ำเฮิง
เออแม่น้ำเฮิมอันนี้ก็มากับ อ่าเจ้าหน้าที่เพิ่น เพิ่นพาชมเมือง
เป็นบ้าน
บ้าน บ้านกวง
บ้านก็ บ้านบ้านพ่วง
เออบ้านกวงภาษาผู้ไทยเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งแม่น้ำเป็นแนวเลย บ้านเพิ่นก็เป็นตะอยู่ได้เนาะ
แม่
เป็นตะอยู่อยู่
น้ำลิ้น
เอออันนี้น้ำธรรมชาติเดี๋ยวสิมาสัมปทานน้ำอยู่ ผู้ลือมาเอากับคนละสิบพันสิบพัน อืม
เนาะเอาใส่น้ำตุกน้ำดื่มมาขายน้ำ
แม่นโอ้แสดงว่าอันเพิ่นสิเอาเหล้านี่มาไว้อยู่พี่เนาะ
แม่น
อืม
เพื่อเอิ้นเนาะเออเราเข้าเราเมียเมียเข้าเมียเข้า
เหล้าเข้าสางเข้านี่ อืมเพิ่นเอามาไว้อยู่ โอ้ แต่ละ
อันนี้ก็น้ำ
อันนี้บ่อนเลี้ยงหมู
ง่ายลงมา
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเดินทางทาง ทางเรือพร้อมเนาะ
นี่
อืม
ทางนี่แหละทางลงที่ไหนนะ
อ๋ออันนี้บ่อันมาราชการนี่นั่งเรือมานี่บ่
ฮะแม่น
อ๋อ
ดูมันจะเป็นน้ำงอย
อืม
มันจะเป็นน้ำสงอยเหรอนี่นะเฮ้ย
บ่มันมันมัน
น้ำงอยทางนั้น
เรือเรือแล่นตลอดบ่
บ่
อ๋อเป็นเป็นเรือที่ที่อัน
ที่ว่ามันอัน ท่านมันมี นี่แหละถ้าจะออกไปทางบ้านแก้วแสนคำ
อ่าอ่า
ไปอีก มันเป็นบ้านแคมน้ำ
อ๋อ อืมอืม
ที่มาไป เวลาไปก็ส่วนหลายก็จะออกไปรักษาหรือไปยามฝน
อ๋อไปลักเซานี่ไปเส้นนี้เนาะ
ยามฝนที่ว่าเดินทางทางนี้ออกบ่ได้แล้วมันไปทางเรือ
อ๋อ
อันนี้มันเป็นน้ำสงอย
อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งโอ้เป็น ล่องตามแม่น้ำตลอดเลยเนาะ
นี่
นี่ครับเฮากำลังสิ
นี่ น้ำหงเลย
อ๋อ ตอนนี้เรากำลังสิมาเบิ่งทางเดินเรือของไทบ้านโกง เมืองไชจำพอนแขวงบริคำไชนี่ครับ ป้ายประกาศเพิ่นอันดับแรกก็ห้ามใส่ระเบิด <laughs> นี่ห้ามซอด ห้ามยิง ห้ามใช้ไฟฟ้านี่ครับเพราะว่าเพิ่นก็มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแล้ว อ๋อ นี่ครับเป็น อันนี้ก็คือตอนมันไม่มีน้ำเนาะ
น้ำตัวนี้มันสิเป็นน้ำสะโงยขึ้นไปบนนาแจง
อ๋อนาแจงเนาะ
มาแต่นาแจง เออ
อืม โอ้ก็สุดยอดนี่ล่ะเย็นดีเนาะ อืม อันนี้ก็เป็นน้ำ
ถ้าออกไปทางนั้นปากน้ำพุ่นมันสิเป็นน้ำเฮิงตัวนี้มันสิเป็นน้ำสายน้อย
อืม อืม อันคันเพิ่นไปทางทางมีได้กับเพิ่นก็สิไปไปทางน้ำเอานี่ครับ เป็นแม่น้ำเลยครับ โอ้ สุดยอดเลยนี่โอ้อืมอันนี้บอกคันเพิ่นอ่านานอันทางย่างไม่ได้เพิ่นก็ไปทางลือเนาะ
แม่
นี่ครับ
ตัวนี้มันจะเป็นน้ำน้อยนะ
น้ำน้อย อันนี้ก็
จะออกไปทางนี้ มันชิเจอทางน้ำใหญ่
อืม น้ำใหญ่เนาะ อันนี้เป็นแม่น้ำน้อย
เออ แม่นแหละ
คือแม่น้ำแยก
แม่น้ำน้ำสงอย
อ่า หลังจากนั้นก็นั่งเรือจากนี้ก็สิเป็นแม่น้ำใหญ่ก็ล่องสบายเลย
เป็นน้ำเออแม่น
นี่ครับ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งให้พี่น้องได้เห็นปะเฮาก็สิได้ไปแจกของเทิงๆได้บัดนี้โอ้